นี่นะคะมาเที่ยว
อ่ายิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานใส่กล้องี้เร็ว
ที่ซอมบ นะคะแล้วก็
ต้นไม้ต้นไม้ ยิ้มหวานยิ้มหวานเร็ว
จ้างเด็ก จ้างเด็กมาทำสปาผิวให้ค่ะอ่ะทำให้หน่อยเดี๋ยวทำต่อสิลูกเออทำต่อสปาผิว
สปา สปาสปาเร็ว เอาไม่ต้องแขน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหน้าลูกเอาเอาเอาขาไงเอาแค่ขาพอแล้วเอออ่ะ
ไม่ต้องหน้าไม่ต้องมาป้าปายนะ เดี๋ยวก่อนนะ
อยู่ปสองแล้วนะดูสิขยันขันแข็งมากเลยเอาไปซะแล้ว
เขินกล้อง
ขยันขันแข็ง
เขินกล้องละ
เอินกล้องโอ้ยธรรมชาตินะคะ แบบว่านั่งเป็นอะไรที่แบบว่า นี่นะคะ มากับหญิงหน่อยอีกแล้วนะคะ มากับเพื่อนๆหลายคนค่ะอ่าสิริขวัญก็มานะคะอะไรสิริขวัญกินอะไรคะน่ะค่ะ
ขุนหลับ
เพื่อนฮะ
ใช่ไงขุนหลับ
คุณหลับโอ้ถ้าคุณรู้นี่คุณคุณจะรีบตื่นขึ้นมาเลยนะเนี่ยนะอ่าฮะมีเด็กทำสปาผิวให้ด้วยสปา
สปาผิวเดี๋ยวทำสปาผิว
อ่ะทำนะทำทำทำต่อทำต่อ
เริ่มไปหากางเกงแล้วครับสปาผิวเริ่มขึ้นกางเกงแล้วครับ
ทำต่อเลยทำต่อเลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
สปาผมอีก
ไม่ใช่เลยลูก โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ